วังเบงคลูรู วังเบงคลูรู เป็นวังหลวงตั้งอยู่ในเบงคลูรู รัฐกรณาฏกะ ประเทศอินเดีย สร้างบนที่ดินเก่าของศาสตราจารย์เจ. การเร็ตต์ ครูใหญ่คนแรกของเซ็นทรัลไฮสคูล ในเบงคลูรู หรือวิทยาลัยเซ็นทรัลคอลเลจแห่งเบงคลูรูในปัจจุบัน อาคารแรกสร้างมีจำนวนทั้งหมด 35 ห้อง ส่วนใหญ่เป็นห้องนอน และมีสระว่ายน้ำหนึ่งสระ นอกจากนี้ยังมีลิฟต์โดยสารแรงมนุษย์ และพัดลมไฟฟ้าที่นำเข้ามาจากบริษัท เจเนอรัลอิเล็กทริก ชั้นหนึ่งของวังประกอบด้วยลานเปิดที่มีเก้าอี้แกรนิตประกอบด้วยกระเบื้องเซรามิกสีน้ำเงิน นอกจากนี้ยังมีห้องบอลรูมสำหรับจัดงานเฉลิมฉลอง หนึ่งในห้องที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในชั้นแรกก็คือโถงดูบาร์ฮอลล์ ซึ่งเป็นที่ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรตระการตา แต่เดิมไว้ใช้ประกอบประชุมสภาของกษัตริย์ ภายในประดับด้วยเครื่องตกแต่งงดงามจำนวนมาก ภาพเขียน และศีรษะช้างขนาดใหญ่ที่ฝังไว้ในผนัง ด้านหนึ่งของโถงเป็นกระจกสีศิลปะกอธิก ห้องนั้นตกแต่งโดยใช้สีเหลืองเป็นหลัก วังแห่งนี้เริ่มสร้างเมื่อปี ค.ศ. 1874 และสร้างแล้วเสร็จปี ค.ศ. 1878 สำหรับเจ้าของก็คือ เอชเอส ปราโมทเทวี วะทียา